เทคนิคการใช้งาน Panya AI Tutor นะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเวลาเรา ทำการสนทนาหรือว่าคุยกับ Panya AI Tutor แล้วนะครับ เรา อยากจะเก็บนะครับบทสนทนานี้หรือว่าเราอยากจะเอาไปให้เพื่อนดูนะครับหรือว่าเอาไปส่งให้คุณครูนะครับเพื่อตรวจสอบว่าเนี่ยว่าเราคุยที่เราได้คุยกับปัญญา AI Tutor เนี่ยนะครับเราคุยได้ถูกต้องแล้วเราเข้าใจเรื่องอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถไปที่ไอ้ตัวรูปถังตรงนี้ก็คือ Data นะครับแล้วก็สามารถที่จะทำการ Export Data จาก Artifacts นะครับ เขาก็ได้ทำการให้เรา Export นะครับนักเรียนก็สามารถตั้งชื่อไฟล์ตรงนี้ได้นะครับ เช่นวิชาเคมี ครับโดยที่ไฟล์ตัวนี้นะครับจะเป็นนามสกุลปัญญานะครับมันก็จะเป็นการเข้ารหัสข้อมูลนะครับเพื่อที่จะ ใช้สำหรับโปรแกรม Panya AI Tutor โดยเฉพาะนะครับเราก็ทำการเซฟนะครับจากนั้นเนี่ย เวลาเราน้องๆนะครับ ต้องการเริ่มหัวข้อใหม่หรือว่านะต้องการเคลียร์นะครับเราก็ไปที่ clear all data นะครับก็จะเป็นการลบ นะครับสิ่งที่เราคุยกับปัญญา AI Tutor ทั้งหมดนะครับทีนี้ถ้าเกิดน้องๆอยากจะเอาสิ่งที่ได้พูดคุยกับปัญญา AI Tutor นะครับในวิชาเคมีตอนนั้นกลับมานะครับเราก็ไปที่ไอ้ตัวฐานข้อมูลตรงนี้นะครับแล้วก็ import data กับ Artifacts นะครับแล้วเราก็ไปเลือกนะครับตัวไฟล์นะครับที่เรา export ไปเมื่อกี้เราตั้งชื่อว่าวิชาเคมีนะครับแล้วก็กด Open นะครับเขาก็จะบอกว่า เรามี นะครับอะไรบ้างนะครับที่ import เข้ามานะครับแล้วก็กดโอเค นะครับเขาก็จะทำการimport ข้อมูลนะครับในสิ่งที่เราคุยกับปัญญา AI Tutor เมื่อกี้กลับเข้ามาทั้งหมดนะครับจะเห็นว่ารูปภาพที่เราใช้ในการตั้งคำถามครับหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้นบทสนทนานะครับก็จะสามารถเรียกคืนได้หมดเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถ เก็บไฟล์นะครับบทสนทนาไว้นะเวลาสมมติว่าเราเรียนผ่านในแต่ละเทอมเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บในแต่ละหัวข้อ หรือแต่ละวิชาที่เราเรียนรู้นะครับเราก็เก็บเป็นไฟล์เพื่อเรียกดูภายหลังได้หรือว่าอาจจะส่งให้เพื่อนดูหรืออาจจะส่งให้คุณครูนะครับเพื่อทำการวิเคราะห์อะไรบางอย่างได้นะครับโอเค